เอาเก็บไข่แล้วเก็บไข่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าวันอีสเตอร์คือวันอะไร วันอีสเตอร์ก็คือวันฟื้นคืนชีพของพระเยซู แล้วทำไมวันอีสเตอร์จะต้องเป็นไข่แล้วก็กระต่าย นั่นก็เป็นเพราะว่าไข่เป็นสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่ และกระต่ายนะคะก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ การให้กำเนิด เพราะกระต่ายเป็นสัตว์ที่ออกลูกเยอะมากค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีผีเสื้อ เพราะว่าผีเสื้อหมายถึงชีวิตใหม่ อารมณ์ประมาณว่าผีเสื้อออกจากดักแด้ แล้วบินสู่ท้องฟ้าประมาณนี้ค่ะ และนอกจากนี้ก็คือดอกไม้ ซึ่งดอกไม้ในสัญลักษณ์ของอีสเตอร์ก็คือดอกลิลลี่ ซึ่งหมายถึงความสุขสมหวังค่ะ เทศกาลอีสเตอร์จะว่าไปก็คือการเฉลิมฉลองการเริ่มต้นใหม่ การเกิดใหม่ การตื่นจากการหลับไหลจากฤดูหนาวนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปโรยไข่กันนะคะ เอาไข่ไป เราจะโรยหรือเราจะแอบอ่ะ เราจะโรยเลยใช่ไหม ถ้าไปแอบเดี๋ยวเด็กจะหาไม่เจอใช่ไหม เราจะทำการโรยไข่นะคะ เพราะถ้าเกิดไปแอบเด็กอาจจะหาไม่เจอ เราก็จะโรยโปรยเป็นข้าวเปลือก นี่เราจะโรยไข่นะคะ โรยไข่ แม่แม่3คนช่วยกันโรยไข่ นี่นะคะ ในไข่บ้านเราที่เตรียมมา เอามารวมๆกันแล้วก็เดี๋ยวโปรยไว้ตรงสนามหญ้าตรงนี้นะคะ โปรยกระจายกระจาย โอเค ทำการโรยไข่ เดี๋ยวให้เด็กๆมาเก็บนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวให้เด็กๆมาเก็บ อากาศหนาวนะคะทุกคน นี่นะคะ ลานไข่ของเรา เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะให้เด็กๆเขามาเก็บไข่ ใครเก็บได้อะไรก็เอาไป ข้างในก็จะมีเป็นขนมแล้วก็มีของเล่นด้วยนะคะ ไปเริ่มไปหาไข่กันแล้วนะคะ ไป กระป๋องไปหาไข่ เดี๋ยวต้องรอเพื่อนๆมาก่อนนะคะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเก็บไข่พร้อมๆกัน เอาตะวินเดี๋ยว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  โอเค เร็วซามีเร็ว เอาเร็วเอาตรงไหนอีกเอาไข่อีกเก็บไข่แล้ว เอาเก็บไข่แล้วเก็บไข่เก็บไข่ เอาไข่ เอาเก็บไข่แล้วเอาพอแล้วเหรอ เอาเก็บกันจริงจังมาก เก็บกันจริงจังมาก ไข่อีกแล้ว โอ้ โอ้โหเก็บไข่เก่งมาก ได้ไข่กันไปคนละตะกร้านะครับ <laughs> ไปตรงนู้นอีกกันนึงแล้ว ว้าว
Tell me. <laughs> I would buy it. I drive my. It has a motor.
<coughs>
Right?
Mom, can you take a picture for me? Mom, can you take a picture for me?
Yeah.
มามิโอ้
All done?
All done.
All done, yeah. All done. You can sit down and
อาหารวันนี้นะคะก็มีหมูปิ้ง อันนี้เป็น หมูปิ้ง
No.
ปิ้ง
It's okay.
ผัก ขนมจีน ลาบ ส้มตำ แล้วก็ยำ ฝีมือใครก็น่ากินจังเลย อ๋อมีเขียวหวานด้วย มีเขียวหวานด้วยนะทุกคน กินกับขนมจีน เขียวหวานฝรั่ง
วันนี้ลากันไปด้วย ไข่ ขนม และของเล่นที่ได้จากการไปเก็บไข่วันอีสเตอร์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บาย